พี่น้องเบิ่งหน่อไม้ข่อยแหน่พี่น้อง บา 3 มื้อพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง คันบ่สับออกก็รกพี่น้อง จักว่าหน่อจักว่าแหนงพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากก็สิมีแต่แหนงล่ะพี่น้อง ยามนี้มันก็สิมีตั้งแต่แหนงเนาะพี่น้องเนาะ แหนงหลายกว่าหน่อพี่น้อง หลายพี่น้อง คันเฮาบ่สับออกจั่งซี้มันก็สิรกพี่น้อง ก็เลยต้องสับออกไปเรื่อยๆพี่น้อง แต่ปานนั้นก็ยังได้ขึ้นได้สูงได้รกอยู่พี่น้อง หน่อไม้กอเดียวกินอยู่หมดปีหมดชาติเลยพี่น้อง ออกตลอดพี่น้อง สับดู๋เท่าใดหังเกิดดู๋หังแตกดู๋แหนงก็ได้ สับไปเรื่อย ป่งไปเรื่อยเลยพี่น้อง เอาปอกปอกน้องไข่มุกปอกแล้วยายสิพาปอก ปอกแล้วแล้วก็สิไปฝานฝานต้มไว้ล่ะพี่น้อง ยามอยากต้มก็ ยามอยากแกงก็แกง ยามบ่อยากกินกับป่นกับแจ่วก็เอาออกมากินไปจั่งซี้แหมพี่น้อง ต้มไว้ ยายรัตก็สิปอกปอกปอกแล้วก็สิฝานฝานก็สิต้ม ต้มแล้วก็สิ ต้มมันจืดแล้วยายรัตก็สิเอาไห่ใส่ถุงไว้ ถุงนั่นถุงนี่ เอาใส่ตู้ไว้ท่ากินไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เอาปอกไว้เด้อ ปอกปอก ปอกใส่ตู้ไว้พี่น้อง พองว่าแขวนพี่น้อง พองว่าเอาแขวนใส่ถุงแขวนไว้พี่น้อง แต่ว่าแขวนไว้แล้วก็บ่เห็นว่ากินพี่น้อง แบบว่ามันอยู่กอไผ่ก็มี อยู่กอก็มีพี่น้อง มีแต่ไปสับเอาใหม่จั่งซี้แหมพี่น้อง แขวนไปแขวนมาก็เอาถิ้ม บ่อยาก แจกยายจ่ายแจกหมู่พี่น้อง หน่อไม้ส้มก็เฮ็ดแล้ว เคี่ยนก็เฮ็ดแล้ว ต้มก็เฮ็ดแล้วพี่น้อง เฮ็ดหมดทุกอันทุกอย่างเฮ็ดไว้พี่น้อง
ยายรัต เปลือกหน่อไม้มันเยอะเกินไป
เฮ็ดไว้ท่ากินไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง คันเฮาบ่เฮ็ดไว้จั่งซั้นมันก็กินบ่ทันพี่น้อง มันหลายเกินพี่น้อง ต้มกิน คือจั่งเฮากินซุมื้อหลายก็บ่อยากจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็เลยต้ม ต้มแล้วก็กินทีละคาบส่ำนั้นล่ะพี่น้อง กินน้อยๆ นอกนั้นก็เอาใส่ไห่ใส่ถุงไว้ในตู้พี่น้อง ท่ากินไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง